สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกับเบเบ้พาเพลินคือเก่าเหมือนเดิมจ้าในมื้อนี้ เบเบ้ก็สิมีโคลงสุภาษิตลาวโบราณของลาวเนาะจ้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังมื้อนี้ก็เป็นโคลงบทที่3จ้าพี่น้องเพิ่นก็สอนให้เห็นคุณค่าของสิ่งของในยามจำเป็นเนาะจ้า เป็นจั่งใดนั่นมารับฟังกันเลยจ้า ข้าวของนี้ประเสริฐแท้เทียมตน ยามเมื่อมีกังวลช่วยปาน เมื่อลูกเมียยามเมื่อทุพพลถึงถ้อยเมื่อใด เขาปะเสียไปย้านพี่น้องบ่มีกลัว แปลความได้ว่า ข้าวของเป็นสิ่งประเสริฐแท้ มีค่าแก่ตัวเราเอง เมื่อเรามีความทุกข์กังวล ก็ช่วยเราได้ แต่เมื่อเราตกต่ำยากจน ทุพพลภาพเมื่อใด ลูกเมียพี่น้องก็จะละทิ้งเราไปเสีย มิได้มีความเกรงกลัวเหมือนเมื่อก่อน จ้าพี่น้องจากโคลงสุภาษิตโบราณบทนี้เนาะ เพิ่นก็สอนให้เห็นว่า สิ่งของที่เฮามีไว้สร้างมานั้นก็เป็นทรัพย์สมบัติที่ไว้ใช้ในยามจำเป็นเนาะจ้าซึ่งแตกต่างจากจิตใจคนถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเห็นเฮา เป็นที่พึ่งเขาก็จะเข้ามาพึ่งมาขอความช่วยเหลือแต่เมื่อใดก็ตาม ที่เฮาหมดคุณค่าต่อไผแล้ว คนคนนั้นถ้าบ่จริงใจกับเฮา เขาก็ตีตัวออกไปไปหาที่พึ่งที่ดีกว่าสิ่งที่คงไว้กับเฮาก็คือตัวเฮากับสิ่งของที่เฮาสะสมมาเองเท่านั้นล่ะจ้าพี่น้อง สำหรับ โคลงบทนี้บ่ได้หมายถึงผู้ใดผู้หนึ่งอันนี้ก็เป็นคติธรรมนำใจมาฝากพี่ฝากน้องไว้เป็นข้อคิดเตือนใจกันเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้เบเบ้พาเพลินก็สิขอตัวลาไปก่อน ขอให้พี่น้องที่รับฟัง ให้โชคดีมีความสุขคิดดีทำดีพูดดีให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เบเบ้สวัสดีจ้า